อันนี้เจ็บแหบได้อีก
เอ้ยขายขี้หน้ากันอีกแล้ว อันนี้ไม่อ้วนไรยังก็อันนี้ฝากนี่มาไว้มาไว้ถ่ายกินอยู่ได้นี่
น้ำเละๆลำ
โอ้ หลายถุงแท้นี่ อีหลายใช้ไผก็ โอเค เนาะ ทำแพงแพงกันวะ
แพงเนาะแม่เนาะลูกเนาะ
แม่ว่าหมวยจะเบิ้งมีสายคลิปไม่อ้วนนี่ซื้ออ่ะสบายดีป้าลุงแน่หรอ โอ้ ไม่อ้วนอะไรยังมาฝาก
ลุงกันลูก
อ่ะสบายดีป้าลุงเนี่ย
สบายดีก็
ไปด้วย โดยสบายดีเด้อป้าลุง
จะเอาเลย
นะ
ยังบ่ได้กินคือยังบ่อยาก
โอ้ตุ๊ตุ๊ มึงนี่อ้ายเอายังนะเอายังห้าม
นั่นยังเราอยากจะเทแล้วกินนะ
ยังนะ
เราไปที่เขาบ่ให้
เออ เออเฮ้อเฮ้อ เออเดี๋ยวถ้าเริ่มเลยแม่ที่ให้เด้อให้แม่ม่อนเด้อ เด้อ้ายมอดได้นะอ้ายก็มอดได้ ไอ้ม่อนยันแม่ให้ได้นี่ แม่อ้วนได้ยังมันเบิ่งดูอยู่ แม่อ้วนอันนั้นมาดูค่ะสิคนสิกันนี่ อันนั้นแหละ เดี๋ยวแหละ จ้า
กินให้กันนั่งดินว่านปลากับหลานเป็นอะไรกินแล้วก็สุด ร้านมันมี
บิวเป็นอะไรบิวแซ่บป่ะ
หอมเนาะมันกับโมเมนต์มันหวานมันยังแล้วที่ชื่อแล้วมันมีอย่างมีเขา
มันกินคือข่อยน่าจะไปบอกปะ
ที่เขาจี้เนี่ย ถ้ามันหอมที่เขาจี้
เจอกันยามเช้าๆแม่อ้วนมาแต่ส่งไอทิศ เป็นเรื่องให้แกงวายให้ใหม่เขานะ ให้ใหม่ด้วยปะ
บ่ใหม่หมอนึงนี่บ่ได้ไหมเลย
มันหัวไอ้บิวหัวไอ้แอ๊กเกินนี่
ต้มกระดูกใหม่ ใหม่หม้อนึง แล้วก็เลยต้มใหม่ ย่านี่
ผู้ไม่ตู้แล้วมันบ่งามเลยเราไปเอามาไหม
โอ้เนาะ
มันบ่ปลอดภาษี เพื่อนอันที่เจ้าว่าเนี่ยไง มันก็สิมีตัวงามด้วยบ่เนาะ
มันบ่มีเลยเหรอ
อันนั้นจังว่าน่ะใบน้อยๆใบผู้ เคี่ยวหมาก
บ่ กินน้ำเต้าหู้
อีด่ะกำแพงเอาหลอดให้แม่ได้ลูก
เจ้าสิกินเชียง
สีอะไรก็ได้สีขาวก็ได้
สีขาวอันนี้สีดำงา งาดำ
งาดำบ่ถุงเท่าไหร่
60,000
เอาถึงบ่ลูก
มันเสร็จแก้วก่อน
มะม่วงติดข้างเราจะกินมะม่วงนี่
เสร็จที่คนเอา
กำแพงได้บ่ นี่ลุงนะ ลุงกับไปกัดอื่นอื่นจักป่าบ่
เดี๋ยวไปมาแต่หน้าแล้ว
<laughs> ไปเหมือนกันจักกับลุงลองเคยแล้วฮะ
ไปนะ
นะ
<laughs>
ก่อนมาแต่หน้า
จ้า
เอากินสีดำค่ะ
หาเงินหน้า
อู้ยมาแล้วจ้า
ถ้าสีดำมันก็ต้องใส่เถอะ
บ่ใช่บ่
ไม่ต้องใส่ก็ได้
มันลำเลยดิ
มันมีประโยชน์
อยากได้สีได้สีมึงดู
มันมีประโยชน์หมดเลย
งาลำลูก
น้ำเต้าหู้ค่ะ
อ่ะดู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 อ่ะหลอดจุ่มดู
งา บำรุงกระดูก
อ่ะลมลม กินเบิ่งมานี่
ไม่แซ่บ
แซ่บ
อุ้ยหมูดังกินแล้วก็บ่แซ่บเลยเหรอ
อ่ะดูจุ่มลงมานี่อ่ะหลอดเดี๋ยวเฮ็ดมือนะ <laughs> กินมานี่
อุ้ยตายตาย
ไม่ยาก
เออบ่อยากก็บ่กินเนาะ
เออเว้ยอยาก
แต่เห็ดหน้าเห็ดตา
เอาตอนนั้นได้บ่อยากเก่งทำมาบ่อยาก
มึงดูอ่ะจักแร้ใช่ว่าจักแร้ใช่จักแร้จักบ่จักแร้ เออจักแร้
ไหน ช้ำเลยคือหมาแท้ อุ้ย
หน้าบ่ได้ช่วยจัก
เกี่ยว
ได้ดอดมันหน่อยเลยลูก ไปบ่ไปโรงเรียนไว้แม่ไปโรงเรียนอาทิตย์
เธอ เอาปลาตาล
มันยังฮ้อนอยู่บ่
ปลาตากับแม่ม่อน กินบ่ กินอึ่งแล้ว ใส่สินเต็มสินเติม
งามบ่เฮ้ย
งามเลย
<laughs> ลองมึงได้บ่ชั่วโมงหนึ่งมันรู้สึกมันแบบ เย็นๆจังเลย <laughs> น้ำเกงน้ำขานี่
แบบมันหลุดบ่
เออมันแบบมันมึนเด้
ถ้าไปไหว้บ่เอ้ยตา
ไปอยู่
เราบ่ได้เห็นจ้ะ ถามแล้วว่า
เห็น
เปลี่ยนไปแล้ว
บ่ได้เห็นได้ถามว่าไม่อ้วนไปแล้ว
นั่งกินข้าวอยู่นี่
พบกินข้าวบ่ กูว่าไปท่องไปแล้วบ่ถูกขึ้นพานตาจ้ะ
พากันนั่งกินข้าวเดี๋ยวเบิ่งเฮาอยู่ เอาลิ
เดี๋ยวบางเทื่อก็บ่ได้จื้อเลยสิหมวกกันน็อกเสือยาวบางเทื่อ
ท่องเขากินข้าวกินนี่แต่หากะเมีย
มันแดง
เขาเรียน
นั่งกินข้าว
คือบ่ไปเองไว้
ว่า หมูกินแหละ
ตั้งโพดดี
สัตว์ตาดไปแล้วแล้ว
เก็บไว้ต่างหาก
บ่ให้เขาหรอกว่าเขากินข้าวแล้ว
แล้วแกงไก่กินนี่แกงไก่นะ
ได้เรื่องเอา
ไว้
นี่นะนี่ก็เอาไปเรื่องได้
เอาใช้ใส่ถุงนึง
อยู่ใน
เนาะอันนี้ก็ใส่
มันจะกำเฮ้ยแบ่งกันไหม
แบ่งยังฉันก็สิแบ่งเอาถุงนี้เธอก็เอาถุงนั่น
เออจะได้ไม่เคยถิ่มได้
โอ้ยไผถิ่มนะ
ยันวะ
ฉันจะเอาไปกินกับกาแฟ
อุ่นเด้อน้ำอุ่นเด้อมันจังละลายไว้
เออฉันกะชงกาแฟฉันกะน้ำห้อนผูก
หอนบ่ฮ้อนแห้งมีแต่อุ่นอย่างเดียวเพิ่นห่วย แห้งมันก็ซ้ำกับ บ่ได้กินมัน
วิตามินตายบ่
วิตามินตายเบิด
ฮู้บ่เธออยากกินง่ายเธอกินแบบไหน
กินใช่นุ่ม
เออ
เขาก็บอกอยู่แต่ใช้นุ่มน่ะมันคนน่ะมันบ่แตก
บ่แต่เธอต้องใช้น้ำอุ่นก่อน
ต้องเอาเวลาแต่งเทนุ่มลงติ
บ่ ใส่น้ำกับข้าวก็ได้ เธอกินข้าวกล่องสิเธอโรยก็ได้
มันบ่เป็นในตาเลยเธอ
เธอกะ ไปประชมใช้กับประดงประแดกจ้ำกินกับข้าว
ตายแล้ว แน่แนะนำคำแนะนำเพิ่นน่ะ
เอาเนาะ แบบประชมกับอาหารว่ะ อัน ประชมกับประดงประแดกก็มาจ้ำกินกับเขาบ่ดีวะ
<laughs> มาพี่ลูกหลานพี่เอ้ยมันควันนะลูก
นี่เด้ นี่นะ เขาให้ประชมปลาทอดไข่ดาวอิหยังก็ได้นี่ฉันสิกินกับกาแฟฉัน
นี่ค่ะถ้วยยังตอนนั้นนะ
อันนี้
ถ้วยตัวรูปนี่
อันนี้
เออ
อันนี้
ตัวที่ชอบมัน
อันนี้
เออ
ซุป
ต้มซุปบ่
เธอกะ เอาไปคือมีตู้นี่ก็กินได้จ้ะ เขากล้อง
ไรสิเป็นยัง ได้เราเอาเกือบไปขายได้เฮ้ยบัดนี้
เก็บมาขายข้าง
เป็นพุ่
หมุน
นี้กันเลย
นเป็นพุ่น
เป็นพุ่นกินแล้วก็มันแก
เออโห้ยใส่กับข้าวกับน้ำก็ได้
บุญ
ไม่อยากห้อยกับข้าวกะ
อีด่างแม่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 ควันกุ้มปูนมาไว้ลูก
ชมกินเลยก็ได้ กินดี มันดีอย่างแน่
ได้ย่างอยู่ให้แม็กนะ
เพราะว่าเขาไรเบอรี่
อย่างพุ่งได้ปัญหาเลย
เอา
ตุ๊กตั้งไหน
สบายดีเด้
ห่อนแท้นี่สัตว์ตรวจนี่บอเห็นกล้องนี่
อ <laughs> เหมือนไขมันละลายบ่
ไม่ไหวนะไขมันละลายนะเนี่ย ควันกลุ่มกลุ่มไทยเมื่อคืน
เป็นนัดกันได้เฮ้ยเฉยๆสิมพูไพ่ใช่ อันนั้นหมอนะ
ไฟไหม้หม้อ
อ๋อ
จนนั่งเงื่อนประจอยอ่ะได้กินมันคิวอ่ะ
<laughs> ว่าเธอไปดินบ่
เออ
เก่งวายนะ
ต้มไว้แล้วก็ไปเล่น
เก่งวายนะไผ
บอ
ยังค่ะ
อันต้มกระดูกต้มกระดูกไว้
บ่ได้ใส่เลยบ่กระดูก
บ่ตัวนั้นบ่ได้ใส่และกะเอาไม้บัด
ไม่โอ้สิลายดิ
เออโอเคอัดไปลูก
เฮ็ดไม้ เฮ็ดไม้แกงเลยบัดเมื่อกี้อะต้มไว้ทิศเอ้ยเบิ่งเด้อลูกตัวว่าเบิ่งให้แม่ในเด้อว่ะ
ทำไว้เกิบนะลูกมาถอดอยู่นี่ แต่เบิ่งอยู่ติ
เบิ่งชื่อดิ
ไอ้ลูก ไอ้ลูกอะตอนแรกว่าแม่เอ้ยมันพดแล้วเออมันพดแล้วก็ไว้หั่นแหละลูกเบิ่งให้ในเด้อว่ะ ลูกก็นอนเล่นโทรศัพท์เฉย แม่มันมีกินเลยได้
<laughs>
ค่ะ
ดีนะมันบ่ลุกบาปดิ
เออปิดนะแม่แต่ว่าเขาปิดบ่เป็นมันว่ะ
ไม่ ดิ
กินเบิดอย่างไม่ดีกว่า
เรียบร้อยเลย
เดี๋ยวสิแซ่บแกงวายกูติ
แซ่บอยู่แกงไหม้ได้
ตัวนั้นเอาออกเอาไหม
ตัวนั้นถิ่มเลย
สิลายกระดูกตัวนั้นเนาะ
แล้วก็ ซับกระดูกไหมบัด กระดูกข้างเขาชื่อมื้อนั้นแหละตัว
ดี ดีนะอันกระดูกมันหลายเนาะ
เออมักไว้ว่าสิทอดไว้ทิศ ได้เอามาซับอีก
พอดีเบิดบัดนี้ดิ
สับไก่ให้มันครึ่งนึง
ใช่อยู่บ่
ไก่อันซื้อมานี่แหละ ไปครึ่งโตอ่ะ
นี่ชูติดคอติดแคบ่ได้ฮะ
ว่ามันฮ้อน
ย่านแต่เขาบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิใส่ทิชชู่เด้
ไป ไปใส่พัดลมก่อนเด้อ ไม่ไหวแล้วจ้ะ
มันได้เหือง
ก้นมันจะเปียกแล้ว
มึงกว่าเนาะ ฮ้อนหวยแตกใส่ ขนาดเฮาใส่เสื้อสั้นยังเหือได้ ดุดเพิ่นยังใส่เสื้อยาวหนาวมานะ ย่านแต่ลำเนาะ
สาวอะ
ไปรับลูกเนาะแหละ
ไปแก้หยังบ่เห็น บ่เห็นจักเทื่อ บ่จักข่าวเด้ อบเลย
ว้า มากินแม่มเซยบาดนี่ ยังคาบเต้าอยู่อันนี้ เสียงพี่ปุ้ยจักดุ เห็นบ่ ใช่พี่อ้วนไปใช่บัดนี้
ให้อยากซื้อขึ้นเทิง
ฮะ ไปใส่นะ อ่ะ ขึ้นมาแล้ว เป่าดู ดิน อย่าออกนอก อย่าออกนอก นอกมันขี้ฝุ่นนะ เพิ่นยังอันนั้นอยู่ เพิ่นเทปูน ขี้ฝุ่นหลาย นี่อ้วนไปใส่ลูก ไปใส่ เอ้า <laughs> เบิ่ง เบิ่ง เอ้ย มาก มากลูกโป่งนี่ อู้
ตอนนี้
เอาตอนนี้ไปเป่าแล้วลูก เมื่อใดพ่อเตียงสิมาน่ะ มาวิว เมื่อใดพ่อเตียงสิกลับมาน่ะ บอกป้าลุงด้วยลูก บอกป้าลุงด้วย พ่อเตียงซื้อหยังก็ฝากอีหล่านี่บ่ ฮะ บอกได้ไหม บอกป้าลุง
น้องน้อย น้องน้อย
ใช่น้องน้อย แพงบ่น้องน้อยนะ เอ๊ะ อุ้ย อุ้ย
น้องน้อย
เด้อ
คือน้องน้อยเลย
ขึ้นยังน้องน้อย น้องออกมา น้องออกมาสิบอน บีบน้องขี้แตกบ่ลูก หืนน้อง หืนน้องนะ หืนน้องนะ สิไปจักบ่ นี่ก็หืนเอ้ยบิวเด้ หืนเอ้ยบิวเด้
ชื่อสนมันน่ะ
ยังบ่ลืมสนเดะอยู่ ให้สนเดะมันนะ เบิ่งดู ให้ป้าลุงมึงได้สนเดะนะ อุ้ย <laughs> บ่ได้อายป้าลุงบ่สนเดะนี่นะ มาเด้อ มักแฮงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ผ้าผืนนี้ ผ้าม่าผืนนี้ ขาดเดี๋ยวนี้ ขาดเบิดแล้วนี่ ตัวใหม่ก็มี ตัวใหม่สั่งมาใหม่แล้วเนาะ เพิ่นบ่เอา แบบเดียวกันเลย อันนี้สั่งมาให้เพิ่นช่วงหนึ่งนั่นเนาะ แต่ว่ามันขาด สั่งมาก่อนตัวนี้ ช่วงยามหนาวค่ะ สั่งมาให้เพิ่นเนาะ นี่ดึงจนขาดเลยนี่ ชุดมันนี่ ล่อให้ล่อไปได้ ล่อให้ป้าลุงดู ออกก่อนตาลุ่มนะ เฮ็ดแบบใด ล่อแบบใด แล้วมันม่วนบ่ลูก มีแฮงมือสิบ่ โอ้ หาเด็กน้อยกินนมแม่เพิ่นก็สิดิ้นหัวนมแม่บ่ ไอ้ตู้บ่ อันนี้เพิ่นบ่ได้กินนมแม่ เพิ่นก็ได้ดิ้นพวกผ้า พวกแพรเนาะ ถ้ามีชุดยังนอนหลับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าบ่มีชุดนี่ก็บ่นอน ถ้าได้นอนกอดนอนจับได้ก็มีแฮง ขอแต่ได้จับ แม่นบ่ อีหล่ากินข้าวกับหยังวันนี้
ข้าวกับอีหลับ
อุ้ย กิน <laughs> บ่ลึกแท้ อีหลับมาใส่นะ
นี่น่ะ
อันนี้อีหลับป้าพิมพ์นี่ อีหล่ากินข้าว กินอีหลับกับข้าว มันก็บ่มีอีหลับป้าพิมพ์แล้ว แพงบ่อีหลับนะ กินฮอดมันบ่
จุบน้อง
จุบน้อง เฮ็ดบางเทื่อกะ อีหลับตัวเนี้ยที่ป้าพิมพ์เพิ่นฝากมาให้นี่เนาะ เฮ็ดเอาน้องอาบน้ำ เอาน้องนุ่งเสื้อผ้า ซักยาให้น้อง อันนี้น้องเป็นไข้ อาบน้ำอาบในให้น้อง ให้นอน ตุ้มผ้าตุ้มแพรให้ นี่ ดับคอยาว รับของแท้ จับของแท้บ่ จับตัวจริง จับตัวจริงบ่ เอาร้องเพลงแน่ดู จับ จับดู เออ เออ
จับของแท้ จับของแท้
ไอ้ดาพ่อ พ่อน้อง ไอ้ดาพ่อน้องมา เอาก่อน เอา มันนุ่มเนาะ ขนมันนุ่มๆ
เนี่ย ขนนุ่มจัง
นุ่มบ่ลูก ไปบ่เบิ่งอีดับ อยู่กรุงเทพฯ ไปบ่ ไปบ่ ว้าว บอกป้าลุงดู บอกป้าลุงดู บิดลองเอาเงินเด้อ บิดงานแต่งสาวเงินเด้อ
แม่อันนั้น
เห็นเนาะวะ บิดงานแต่งสาวเงิน หรือว่าอาเงินเนาะ ประมาณวันที่ 14 วันที่ 14 ได้ยินพ่อเตียงเพิ่นว่าสิพาน้องโมไปไทยเด้อเนาะ ไปขอนแก่น แล้ววันนี้สิพาน้องบิวตี้ สาวใบเฟิร์นเนาะ ไปเที่ยวนำเด้อ เพิ่นว่า เดี๋ยวได้ลูกได้เต้า เดี๋ยวสิมีเวลาไปเที่ยวจังซี้เนาะ ก็เลยสิไปนำเพิ่นเลย ไปกลางไปดิ้นไปหัว แล้วก็สิชวนแม่อ้วนไปนำเนาะ ถ้าเพิ่นสิว่าง ถ้าเพิ่นถามเพิ่นแล้วเนาะ เดี๋ยวถามเพิ่นใหม่อีกรอบก็ได้ แป้งนี่ลูกเอ้ย อย่าเช็ด เช็ด เช็ด เช็ดผ้ามาค่ะ เอ้ย แป้งมุดเลยนะ มิ้น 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 เช็ดใส่ลูก เอ้ย ไปล้างมือแล้วระบายหันไว้นี่กินเด้อ เอี้ย บอกป้าลุงแม่ว่าเจอกันเด้อจ้ะ สวนสัตว์อยู่ขอนแก่นเด้อจ้ะ ทางดีเบิ่งยีราฟก่อนเนาะ เพิ่นมักมักเบิ่งโทรศัพท์ก็เบิ่งพวกสัตว์ พวกตัวนั่นตัวนี้ เบิ่งเสือ เบิ่งแข้ เบิ่งอิหยัง เบิ่งหมี เบิ่งเต่า เบิ่งปลา ปลาอยู่ไสเด้ มีหลายเนาะบิว ถามป้าลุงดู
เบิ่งเต่าเบิ่งปลา
เบิ่งปลามันบ่ เบิ่งเต่าเบิ่งปลาบ่ ไปเกลือมันบ่ อ๋อ เอาอาหารสอบใหญ่ได้บ่ บ่เอาใหญ่ เอาส่ำใดค่ะ กำปั้นนี่ ไปซะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ลาป้าลุงไปก่อนเด้อ ไปหาเฮ็ดกิน ต้มไข่กินก่อน สบายดีป้าลุง อย่าเฮ็ด สบายดีป้าลุงก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย
คือเก่า
เอาก่อน ตะนมให้ว่างาม
สบายดีเบิดสู่คนคือเก่า
อย่านบมือละล่ะ นบมือก่อน ไป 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 หุ่น